กีฬาว่ายน้ำเป็นเหมือนผู้มอบชีวิตใหม่ให้กับผม เพราะตั้งแต่ผมเด็กๆผมมีปัญหาด้านสุขภาพมาตลอดจนกระทั่งผมได้ตัดสินใจเลือกที่จะเล่นแล้วก็หลงรักกีฬาชนิดนี้
Sport Inspire วันนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับฉลามหนุ่มวัย 25 ปี นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย กับการมุ่งมั่น ทุ่มเท และพัฒนาฝีมือมาโดยตลอด เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับการเป็นเจ้าสระแห่งเอเชีย วายนวพรรษ วงค์เจริญ
ผมเป็นโรคปอดอักเสบตอน อายุประมาณ 6-7 ขวบอะไรประมาณนี้ครับแล้วทีนี้คุณหมอแนะนำให้ไปว่ายน้ำพอไปว่ายน้ำเหมือนเราก็ได้ออกกำลังกายเกี่ยวกับปอดมากขึ้นพออาจารย์เขาเห็นแววว่าเรามีร่างกายที่แบบแข็งแรงแล้วแล้วก็สามารถเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนฝ่ายประถมได้ ปีหนึ่งครับก็ได้ชื่อเข้าไปในอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ทันทีครับซีเกมแมตช์แรกนะครับของชีวิตเลยครับก็คือจะเป็นรายการผลัดผสมผมก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงมาครับในปีนั้น ถึงแม้ว่ามันอยากจะร้องไห้แต่เราอยากที่จะไปต่อครับแต่เวลามันไม่ได้อย่างที่ใจเรานึกมันเหมือนแบบเป็นจุดสูงสุดที่นักกีฬาว่ายน้ำจะไปถึงแล้วมันคุ้มหรอที่ยืนอยู่ตรงนี้สามารถแบบออกณตอนนี้เลยก็ได้ เราจะหวังว่าแบบเราอ่ะจะทำลายสถิติประเทศไทยอ่ะของตัวเองแล้วผ่านเกณฑ์เวลา โอลิมปิกให้ได้เพื่อที่ไป คัดโอลิมปิกในปีหน้าอีกรอบหนึ่ง
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย